สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ
ระวังระวัง
มีข่าวดีนะท่านผู้ชม นะฮะมีข่าวดีนะฮะ มีของมาส่งนะท่านผู้ชม นะมีของมาส่งนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เขาโทรมาว่า มีพัสดุมาถึงคุณสองชิ้น รบกวน อ่าอยากจะขอ ฝากเอาไว้ที่ร้านพี่เอกได้หรือไม่ผมก็เลยสอบถาม ทางพนักงานขนส่งไปว่า ตอนนี้เขาอยู่ไหน เขาบอกว่าเขาอยู่กุสุมาน ผมก็เลยบอกเขาว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปส่งผมที่บ้าน เดี๋ยวผมแวะไปรับเองมันจะได้ เพราะไหนๆผมก็จะกลับบ้านอยู่แล้วมันเป็นทางผ่าน นะฮะเดี๋ยวผมจะแวะไปรับพัสดุด้วยตัวเอง อันนี้คือ เขาไม่ได้ว่าไม่มีพนักงานนะทุกผู้ชมมันเป็นอของบริษัทไปรษณีย์นะฮะ อันนี้ผมเข้าเมืองเข้ามาในตัวกุสุมานพอดีเนาะ ทางทางไปรษณีย์ก็อยู่ทางกลับบ้านพอดี ก็เลยเดี๋ยวแวะไปเอาเนาะ เดี๋ยวแวะไปเอาของก่อนนะท่านผู้ชมมีผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาไม่ทราบ นะส่วนอีกบริษัทหนึ่งเราก็ขอไม่เอ่ยนามนะฮะ อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยพนักงานของเขาเนี่ยไม่มี นะพนักงานของเขาไม่มี เพราะฉะนั้นก็เลย เวลาของมาส่งถึงเราอ่ะเขาก็จะโทรให้เราไปเอาของอยู่ที่ศูนย์ หรือว่าอยู่ที่ร้านเขาเนาะ นะฮะ
เอาระวังเขาตีไฟเลี้ยวนะดูดี
นี่เราก็ แวะไปรับของอยู่ที่ไปรษณีย์นะท่านผู้ชม อ่า ไปรษณีย์ไทย เดี๋ยวก็จอดตรงนี้เลย เราก็จะไปต่อนะท่านผู้ชมเราไม่เลี้ยวเข้านะมันขี้เกียจเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก เราจอดตรงนี้เลย
เปิดอันนี้ไว้
อ่ะถือให้หน่อยเดี๋ยวจะไปเอาของก่อนนะ ซูมๆให้ดูหน่อย โอ้เย็นเลยข้างนอกเลย อากาศดีนะ
แล้วก็จะรอแอดไนตรงนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวแอดไนมา
ของชิ้นใหญ่มาก แล้วก็รู้สึกว่ากล่องเล็กๆเนี่ยมันหนัก เพราะว่ากล่องเล็กๆนี่น่าจะเป็นของอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ของกินก็เป็นของที่ หนักมากๆ ไม่รู้อะไร เดี๋ยวเรารอไปแกะอยู่บ้าน ของส่งถึงในพื้นที่ทั้งสองกล่องเลย
อืม
โอที่ โอเคทั้งสองกล่อง เดี๋ยวเราค่อยไปแกะกันอยู่บ้าน
เนี่ยหมดแดงหมดแดง
นะ พอดีว่าเราเข้าเมืองเรา ขับรถคันนี้ไปต่อภาษี ไปต่อพรบ ก็เลย พนักงานขนส่งก็เลยโทรมาพอดี จังหวะโทรมาก็เลย ถามเขาว่าอยู่ไหนเขาอยู่กุสุมาน นะเขาอยู่กุสุมานเขากำลังจะออกไปส่ง นะครับเราก็ถือโอกาสนี้แวะมารับเลยเหมือนรถไฟฟ้านั่นนี่เขาขายหรือเปล่านี่
ดูรถด้วยนะ ขายเขามาส่งลูกค้าเขาโทรหาลูกค้าอยู่
เหรอ อืม
เราไม่มีบุญหรอก เราอยากถูกหวยนั่นแหละ
สักวันสักวัน
อืม
มันต้องมีคนดูคลิปเราเยอะแน่นอน คลิปละหมื่นคลิปละหมื่นเนี้ยคนดู
อยากได้สกูตเตอร์ก็ไม่ได้พี่น้องเอ
ถ้ามีถ้ามีคลิปคลิปละหมื่นเจ็ดแปดพันเนี่ย
้ ย
เราสามารถซื้อรถไฟฟ้าได้
คอยอยากได้สกูตเตอร์ขอยก็บ่มี
แต่ตอนแต่ตอนนี้เก็บไปก่อน เออ
ตาชาตินี้จะได้ไหม
ได้เราเก็บวันละเดือนละพันสองพันก็ไหวอยู่
เหรอ
เดือนละสองสามพัน
มันแพงนะตารถสกูตเตอร์นะตอนนั้นที่เราซื้อนะเก้าพันเก้าเลยนะ
ได้อยู่เราเก็บได้อยู่
กี่ปีละ
เราเก็บสามเดือนนะได้อยู่
วันนี้ก็ต่อพรบก็พันแปดแล้ว
หมดตัวแล้ว
หมดแล้วเงินออมสินค่อยนะตา
ไม่รู้ว่าจะใช้ถึง สิ้นเดือนหรือเปล่า
เงินออมสินค่อยหมดแล้วตานายเอาไปใช้หมดแล้ว
เออไม่เป็นไร เดือนหน้า
ไม่ได้อะไรเลย เงินออมสินเราอ่ะ
เดือนหน้าเรานี่แค่ตัวใหม่
โอ้
โอเคครับทุกท่านนะ
แก้ตัวทุกเดือนเลย
วันนี้เราก็ มีข่าวดีนะฮะผู้ใหญ่ใจดีส่งมาของมาให้สองลังใหญ่นะ
โอ้
หนักๆเลย
ไปกุสมานแท้ๆนะตาเอ้ยลืมซื้อนั่นซื้อนี่
นะ ไม่รู้ว่า ด้านในคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปแกะลุ้นพร้อมกัน ฝากไว้ตอนนี้ทุกท่าน สวัสดีครับ